ดูเดียวใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆกด ค่อยๆกิน โอ้ย ไม่น่าสอนเลย ขนม เก่งมาก ทำไง เก่งมาก เก่งมาก นี่ ไม่ดัง เก่ง ย้ำย้ำ ครับพ่อเอาอะไรครับพ่อเอาอะไร เอาอะไร โอเค เอาอะไร เอาอะไรบอกดีๆก่อน พ่อจะเอาอะไร เอาขนมอีกเหรอ โอเคโอเคนั่งคอยนั่งลงก่อน พ่อรู้แล้วนั่งลง รู้แล้ว รู้แล้วนั่ง รู้แล้วก็ใจเย็นๆใจเย็นๆจะเอาไหมนั่งลง คอย ไปเก่งมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมคลิปดีๆ กับคมชัดลึกออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ